ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปอย
สวัสดีค่ะ ปอยค่ะ ปอยเฌอลินนะคะ มิสแกรนด์นครพนมค่ะ
พูดถึงงานวันนี้ก่อนร้องเพลงเป็นยังไงบ้างวันนี้
อืม หุยตื่นเต้น ตั้งแต่มีงานแกรนด์มา ตรงนี้น่าจะเป็นงานที่สองค่ะที่ปอยร้องเพลงเนาะตั้งแต่ที่เราประกวด ตอนนั้นเราประกวดนครพนมมีรอบแกรนด์วอยด้วย อันนั้นคือครั้งแรก แล้วก็รอบนี้คือครั้งที่สองเลย ตื่นเต้นสุดๆ
เราเลือกเพลงไหมวันนี้
เลือกเพลงเองค่ะ เพราะว่า เรารู้เอาแบบจะไปแข่งเสียงแบบว้าแบบไม่ถนัดสักเท่าไหร่เราก็เลยมาจอยเลย มาแบบสนุกเลยค่ะ มาเพื่อ entertain โดยเฉพาะเลยค่ะ
เป็นไงเจอชบาเจอหนูวานเป็นไงบ้างเสียงพัง
โอ้โหแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาร้องเพลงแบบดีว่ามากใช่แต่ว่าเราก็ไม่น้อยหน้านะคะแกนบอย
พูดถึงงานวันพรุ่งนี้ละ
ได้อะ
วันนี้จริงๆแล้วเราต้องไป ในส่วนของไปดูสถานที่ป่ะแต่เราไม่ได้ไปใช่ไหมหนู
ใช่ค่ะใช่ใช่จริงๆวันนี้ต้องมีการไปดูสถานที่ด้วยแล้วก็จะมีพี่ๆจำลองเหตุการณ์ให้ดูก่อนว่าโอเคการตกน้ำวันนี้มันยังไงบ้างเลยค่ะแต่ว่าด้วยความที่วันนี้เราติดงานเนาะเรา รับงานตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเราก็เลยไม่ได้ไปแต่ว่าทางก็ได้คุยกับทางทีมงานค่ะทางทีมงานก็มีการอัดคลิปส่งมาให้เราดูด้วยค่ะใช่
แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวจะต้องกลับไปแล้วก็ต้องไป standby พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าเลยใช่ไหม
ถูกต้อง แต่เช้าเลยพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่ตี 4เลยค่ะ
หวั่นใจอะไรไหมหรือว่าก็ต้องขอพร
อ๋อ ได้ไหมคะท่าน
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีค่ะ
เตรียมตัวยังไง
ของวันที่16ก็คือวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ต่อจะมี กินวิตามินค่ะโดบวิตามินก่อนเลยเนาะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็มีการไปซ้อมว่ายน้ำด้วยทางสุขภาพจิตก็มีการที่โอเคเราดีใจอย่างหนึ่งที่เรา ได้เห็นกำลังใจจากทางบ้านด้วยแล้วก็รวมไปถึงคนรอบข้างแล้วก็ครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยค่ะทางสุขภาพจิตเราก็เลยค่อนข้างที่จะแข็งแรง
feedback นิดนึงกลับไปตอนที่ว่าเราได้รับเลือกตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหหนูก็ตอนแรกหนูไม่ ส่งไปเพราะว่าหนูอยากช่วยจริงๆ แต่ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ปานเทพแล้วก็คุณอัดมากๆนะคะที่เลือกปอยเนาะแล้วก็ดีใจมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการ จำลองเหตุการณ์นี้ค่ะ
เดี๋ยวลำดับคิวกันยังไง ยังไม่รู้ใช่ไหมหรือว่า
ลำดับคิว ตอนนี้มีกำหนดการคร่าวๆออกมาแล้วค่ะก็
พี่ก็เห็นกำหนดการมาพรุ่งนี้เหมือนกัน
ไปด้วยไหม
ที่ว่า พี่ไปเดี๋ยวรอต้องรอหลังจากที่เสร็จช่วงงานช่วงเช้าพรุ่งนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะรีบตามไป
อ่าโอเค
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะจังหวะตอนนั้นคือน้องอาจจะ
ก็
เตรียมขึ้นเรือแล้วหรือเปล่า
เตรียมขึ้นเรือจะอยู่ช่วงประมาณ9โมงค่ะ9โมงจะเตรียมขึ้นเรือแล้วก็จำลองเหตุการณ์แล้วค่ะจะเป็นช่วงเช้าส่วนช่วงบ่ายก็จะเป็นการแถลงข่าวเกี่ยวกับว่าโอเคหลังจากเราตกน้ำเราหลังจากเราจำลองเหตุการณ์แล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ
แล้วก็เสวนา
ใช่ค่ะ เป็นไงบ้าง
<laughs> เราต้องมูอะไรบ้างไหมเราต้องขอบอกพี่แตงโมอะไรอย่างเงี้ย
มี มีค่ะมีปอยก็ทำการไหว้เจ้าที่เจ้าทางรวมไปถึงพี่แตงโมแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะไปที่สถานที่จริงก็จะขอขมาอีกสักทีหนึ่งใช่
ก็คือวันนี้ไปพักค้างแรมที่นู่น
ใช่ค่ะ
แล้วก็บีฟกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถูกต้องค่ะ
เออก็ส่ง
ยังไงก็
กำลังใจให้น้องด้วย
ขอกำลังใจจากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะยังไงพรุ่งนี้ก็รอติดตามข่าวกันนะคะทุกคนยังไงก็ขอให้ปรากฏความจริงออกมาค่ะ
พูดถึงการเตรียมตัวหน่อยนี่ก็เดี๋ยวแป๊บเดียวก็เข้าวันที่20
ได้ ค่ะ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
โหใกล้แล้วเนาะใกล้มากๆเพราะว่าแป๊บๆจะเข้ากองใหญ่แล้วอะไรเงี้ยแล้ววันที่10นี้ก็จะเป็น orientation วันแรกเนาะที่เราจะได้เจอทั้งหมด77จังหวัดก็ดีใจค่ะก่อนอื่นดีใจเลยที่ครบ77แล้วเพราะว่าจังหวัดนครพนมคือเป็นจังหวัดแรกๆเลยที่ประกวดจนตอนนี้ก็ครบ77แล้วนะคะดีใจที่จะได้เจอเพื่อนๆดีใจที่จะได้เจอกับบอสด้วยก็ถามว่าเตรียมตัวยังไงเยอะมาก <laughs> เยอะมากไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกาย train การตอบคำถาม train การเดินรวมไปถึงทำให้ 4B ของเราแข็งแรงมากที่สุดค่ะใช่ ยังไงก็ฝากเข้าด้อมสปอยด้วยนะคะตอนนี้ต้องการคนเข้าด้อมเป็นจำนวนมากเลย
อืม ฝากโซเชียลมีเดีย
ค่ะก็ขออนุญาตฝากช่องทางของปอยนะคะสามารถ search ได้เลยว่า Miss Grand นครพนมนะคะหรือว่าจะติดตามปอยไม่ว่าจะเป็น TikTok IG Facebook ชื่อว่าเชอรินจุด K ค่ะ
เราแบบเรียกว่าเป็นจังหวัดแรกๆที่ประกวดแล้วเหลือเวลาเยอะกว่าเรามองว่าเราได้เปรียบเสียเปรียบไหม
ใช่ จริงๆมันได้ทั้งได้เปรียบและเสียเปรียบได้เปรียบใช่ว่าเราได้ตัวแทนมาค่อนข้างเร็วแล้วเราก็ เหมือนเป็นช่วงที่ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นเนาะแต่มันก็มีข้อเสียตรงที่พอเราเป็นจังหวัดแรกๆเราจะทำยังไงให้กระแสของเรายังอยู่ในโซเชียลแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไปเลยมองว่ามันเป็นสองด้านมากกว่าถามว่ายากไหมกับการเป็นเวทีแรกๆปอยว่ายากนะ ไปว่ายากที่เราจะสามารถคุมกระแสของเราให้อยู่ในโซเชียลแบบนี้ไปนานๆใช่
เพราะว่า วันนั้นที่พี่ไปงานแถลงข่าวพี่ณวัฒน์เขาบอกว่าเดี๋ยววันที่20
ค่ะ
เขาจะบอกจุดแข็งจุดอ่อนของแต่ละคนเตรียมรับไว้เลย
เลยเหรอคะ ว้า
แล้วก็เขาก็จะบอกว่า เขาจะถามนางงามทุกคนว่าใครไปทำอะไรที่เกาหลีมาบ้าง
อ่า
อะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูกันว่าจะเป็นยังไง
ได้เลยอุ้ยตอนนี้หนูก็ยังไม่เคยไปเกาหลีเลยยังไงฝากคุณพี่เอ็นดูน้องปอยนครพนมด้วยนะคะส่งหนูไปเกาหลีกับบอสด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ